<coughs> มา อ่ะก็กราบสวัสดีพี่น้องผองเพื่อนกันด้วยนะวันนี้เราอยู่กันในศึก Royal Rumble นะที่ซานอันโตนิโอเท็กซัสนะเออมาวันนี้มาเล่นแมตช์ ศึกราชวงค์ samoa กันนะพี่น้องนะมา เปิดตัวมาคนแรกฮะอันนี้เป็นตัวที่ดาวน์โหลดมานะภาคนี้นี่ยังไม่มีนะแต่ภาค ทู เค ยี่สิบห้า นี่มีแน่นะสำหรับคนนี้นะ ในกลุ่ม bloodline ส่งเข้าประกวดนี่จากลอสแอนเจลิสแคลิฟอร์เนียน้ำหนักสามร้อยปอนด์ Samoan Werewolf Jacob Fatu นี่ฮะเออนี่ตัวดาวน์โหลดมาเหมือนอยู่นะ
Some of the most intense competitors in all of W W E about to take part in one of the most anticipated matches
เออนะ ภาค ใหม่ ทูเค ยี่สิบ ห้าเนี่ย จะมาใน
ever.
ต้นเดือนมีนานี้นะฮะรอดูรอติดตามนะ รอดูว่าช่องเราจะมีไหมนะ <laughs> เฮ้ยไม่เป็นไรถ้าติดตามยังไม่ทิ้งกันมีแน่นอนเออเดี๋ยวจัดชุดใหญ่ให้เลย มาอดีตแชมป์ เอ็ม แอล เอ็ม ที่นานที่สุดนะ แชมป์ เอส พี ดับเบิลยู เงี้ยเออฮะแชมป์หลายสมาคมนะ มา ดับเบิลยู อี นี่ ได้แชมป์ tag team มาแล้วหนึ่งสมัยนะ ตอนนี้อยู่ในกลุ่ม bloodline ของโซโลรอดูว่ากลุ่ม bloodline นี่จะเป็นไงต่อนะฮะน่าติดตามจริงๆเลยเชียว
And Yokozuna
นี่โอ้สาย samoa ที่
add that to his resume tonight.
เรียกได้ ว่า เก่งที่สุดในยุคนี้ก็ว่าได้นี่ Jacob Fatu มาพร้อม วันนี้มาเจอกับ samoa ในตำนานอีกคนหนึ่งนะฮะเออมานี่ จากดินแดนอาทิตย์อุทัยห้าร้อยแปดสิบแปดปอนด์นำมาโดยมิสเตอร์ฟูจิ Yokozuna เอ้ฮะ Yokozuna กิมมิคเขานี่จะเป็นยอดนักซูโม่นะแต่จริงๆนี่เขาไม่ได้เป็นซูโม่นะเขาไม่ได้มีเชื้อสายญี่ปุ่นนะ เขามีเชื้อสาย samoa Yokozuna นี่ถ้า มันแปลว่าเออ ซูโม่ชั้นสูงนะเออกิมมิค คนที่ได้เสียชีวิตไปแล้วนะฮะในปี สองพัน ด้วยวัย สามสิบสี่ ปีนะเออ เป็นแชมป์ ดับเบิลยู อี เออแชมป์ tag team ได้ Royal Rumble ปี เก้าสิบสาม นะ เข้า Hall of Fame ไปแล้วนะในปี สองพันสิบสอง นะ ถ้าเทียบตามศักดิ์นี่เขาก็เป็นญาติกันนะฮะคือพ่อของ Jacob Fatu นี่คือแซมฟาตูนะ แซมฟาตูกับ Yokozuna ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะฮะ Yokozuna นี่ก็ถือว่าเป็นศักดิ์เป็นอาได้ไหมเออเป็นอาของเจ้าฟาตูนี่ได้ไหมเออฮะนี่มาเจอ ไอ้หลานนะฮะ ดูสิว่า จะปราบ samoa รุ่น อา ได้ไหม มาเป็น samoa อีกหนึ่งคนที่ได้ได้แชมป์โลกนะฮะ มา Jacob Fatu เจอ Yokozuna มา อันนี้ผมเล่นเป็นเจคอบเนอะ Jacob Fatu ดาวรุ่งมาแรงวิ่งไปโอ้ยเจอบัมถูกหงายตึงเลยเดี๋ยวก่อนเจคอบนี่สามสิบสองปีเองนะฮะเออยังมีอนาคตอีกไกล วันนี้ Yokozuna นี่ถ้ายังอยู่ก็ห้าสิบเก้าปีแล้วฮะวันนี้ขอท่านเซนโอลงมาปราบไอ้หลานชายหน่อย clothesline ไม่โดนมานี่ Yokozuna จับยกขึ้นฟาดเออฮะ วันนี้มาพร้อมมิสเตอร์ฟูจิมิสเตอร์ฟูจิอยู่ด้านล่างเดี๋ยวก่อนมาขย้ำ อืมมิสเตอร์ฟูจินี่ก็เป็นอดีตนักมวยปล้ำเหมือนกันนะฮะ Hall of Fame เหมือนกันในปีสองพันเจ็ดเออฮะเสียชีวิตไปแล้วเหมือนกันนะฮะขอท่านเซนโอมา มาร่วมทีมด้วยฮะ อืมเดี๋ยวก่อน เสียชีวิตไปปีสองพันสิบหกนะสำหรับ มิสเตอร์ฟูจิจอมแสบเหมือนกันโอ้ยเหวี่ยงเด้งเชือกจับแทงเขาอะไรละลุงเออแทงใครเราอาเอ้ยเอาใครเรียกเดี๋ยวก่อน มา อาจับเจคอบยกเจคอบแก้ฮะแก้ แก้มา อัปปะขัดร่วงดีมาอามามา มาอยู่เฉยอยู่เฉยมากระทืบหัวกระทืบหัว มิสเตอร์ฟูจิฮะยืนเชียร์อยู่ด้านล่างมาอืม มาไอ้นี่มาไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มจับเจคอบยกยกแบกเจคอบยาอยาครับอยาครับอยาครับ อยาครับมาเวียงโยโกะ ตุยตุยตุยอีกมานี่ Samoan werewolf เว้ยหมาป่า samoa จับยกขึ้น arm drag ไปมา โย้ย I love you solo อ่ะนะ มาเสริมแรงกรรมการอย่าเกะกะวิ่งไปโอ้โหเจอเข่าเลยไปกรรมการเกะกะผิดจังหวะเลยทีเดียว โอ้ยเจอจับ belly to belly ฟาดลงไปโอ้ยเจคอบไหวไหม ไหวไหมเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย แซมฟาตูพ่อของเจคอบในปัจจุบันก็ยังอยู่นะฮะแซมฟาตูนี่ก็เป็นพี่ชายของโอริกิชิเด้อพี่ชายของอูมาก้านะ เหวี่ยงไปเจอวีเวิร์ดจับเป็นซอโอ้ยอูเอาใครใส่เก้าอี้มาเนี่ย ฟูจิส่งมาอีกแล้ววิ่งไปเจอบัมโอ้โหฮะ เป็นรองฮะตอนนี้ โยโกะนี่เคยเจอกับฮองโฮแกนเคยเจอกับเทเกอร์ เจอแบบยุคดังๆมาแล้วยุค Golden Era นิ่งกระทืบกระแทกไปฮะ โอ้ยไม่โดนเว้ยเฮ้ยมาเจอถีบโอ้โหถีบเฉียวๆ Yokozuna มาถอสอนไอ้หลานหน่อยฮะพาหลานมานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงใจเย็น เจอกระแทกฮะโอ้ย แก้แต่กลับแก้กลับมามาวิ่งไปกระโดดเกี่ยวคอนี่ทำไมนะ นี่ running senton อ่ะโดนโดนมันอ่ะโดนมั่วเลยเอามามานี่มา springboard มึงก็ไม่โดนนะเอาไม่โดนโอ้ย Yokozuna มึงหลบมึง มึงมั่วมามึงมั่วมากระโดด big splash โอ้ยไส้แตกพอดีเดี๋ยวก่อน หนึ่งเฮ้ย สองเฮ้ยยาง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  Jacob Fatu นี่ทั้งสายหนักได้ด้วยเหินหาวได้ด้วยนะเออฮะครบเครื่องฮะ ครบเครื่องฮะ เดี๋ยวก่อนวันนี้จะครบเครื่องไหมจะเต็มระบบไหมเจอ Yokozuna แบกแล้วแบกแล้ว Yokozuna แบกเฮ้ยโอ้ยวิ่งไปกระแทกเออโอ้โหหมาป่า samoa ร่วงเลย ร่วงเลยหมาป่า samoa เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเจอ headbutt เข้าไปอีกเอ้ย ใจเย็นคุณอา คุณอาเอาเจอ เอ้ยขึ้นไปบนเวทีก่อน เอาติดตามผลงานนะสำหรับ Yokozuna เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเฮ้ยบันไซอากวายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยายายาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยังไม่สามโอ้โหห้าร้อยกว่าปอนด์นะทับไปได้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคุณอา โยโกะบอดี้ไอ้หนุ่มอันนี้แก้ครับผมแก้ฮะ แก้เว้ยมามา อัปปะคัดไปดิเออมา จับขามันนี่เอาโยโกะไม่ให้จับเว้ยเฮ้ย เวียงโยโกะอาจ turn มาขึ้น headbutt นี่ทำไม running senton ไปหนึ่งดอกเออ มาขอเสริมแรงกระโดดขวางลำตัวเออทับไปมาเฮ้ย สายคลั่งอยู่แล้วฮะ สำหรับ Jacob Fatu นี่เอาเลือด samoa ออกนะนี่เชือดคอฮะ ดูเลือดแล้วสีเดียวกันไหมวิ่งไป hip attack กระแทกหัวเฮ้ย I love you solo นี่ฮะดูดูนี่ฮะ samoa รุ่นใหม่นี่ต้องผมจับเสียบฮะ underhook นี่เออ underhook lock ทุ่มไปมา มานี่มาโอ้ยเจอเตะย้อนสอนนะโยโกะ โยโกะมันอ่ะไปไหนไอ้หนุ่มมานี่จับเป็น headbutt กลับเหมือนกันนี่สาย samoa หัวแข็งอยู่แล้วฮะ เดี๋ยวเฮ้ยระวังระวังเอา เออแก้ได้มาทำไมผมไวกว่าอยู่แล้วมาเอาเจอโอ้ยแก้กลับแก้กลับวิ่งไปเอาชน เอา headbutt โอ้โหแตกอ่าเอาละฮะเลือดสีเดียวกันแล้ว เลือดสีดีกันแล้วอ่ะโยโกะค่อยๆลากฟาตูมานี่ฮะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เอาเจอบิดกลับแล้วก็แทกแขนโอ้ยแขนหักพอดี โอ้ยโอ้ยเจคอบชักแย่แล้วเจคอบ เจคอบชักแย่แล้วโอ้ยตัวแดงแล้วด้วยฮะแป๊บเดียวเอง Yokozuna นี่เน้นอัดหนักเอาแล้วไงเฮ้ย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 เสริมแรงเดินตัวเตี้ยมาเป็น leg drop เอาชิบหาย เฮ้ยตามไม่ตายนั่นน่ะ เอ้ยยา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  เอา อ่ะค่อยๆลากมากลางเวทีฮะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเฮ้ยสับไม่โดนมาไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ยมามาเตะอืม ทุบอืมอืมอืมมาคุณอามาจับเป็น headbutt อีกดูสิหัวใครจะแข็งกว่ากัน มาขอขึ้นเชือกขึ้นเชือกมาหืม มา กระโดด senton bomb เออมาเร็วเหินหาวได้ด้วยมาเร็วกรรมการจะวิ่งไปไหนแล้วเออหนึ่ง สองอย่างโอ้โหได้แค่สองเอง สองนิดนิดนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวคุณอาชักแข็งแกร่งเหลือเกินจับมานี่ดีกว่ามาจับใส่ Boston Crab มาหักขาหักขาช้างฮะเล่นร้อยหวายมา ช้างช้างอุ๊ย โยโกะก็แก้กลับโอ้ยโยโกะ เอา Yokozuna อ่ะค่อยๆลากมาโยโกะ โอ้ยลากมากลางเวทีเออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็กิ้งหลบเดี๋ยวจะโดนบันไซอีกรอบฮะไส้แตกแน่เออเจอเวียงอาจเทิร์นมาก็วิ่งปามโอ้เฮือก อ้วกพอดี จีบจีบเอาเฮ้ยแก้ได้แก้ได้เตะเขากลางหลังดิเออมา มามาวิ่งไปกระแทกล้มเฮ้ยมาเอาเฮ้ยลุกไว้ลุกไวเหรอ ลุกไวเหรอมา มาเลือดคนคนจางเวียง อาจเทิร์นมาเคิร์นแล้ววิ่งไปปามเออมา นี่จับยกได้ด้วยมา ยกเป็น body slam เออ เฮ้ย มา มาสายดุดันอยู่แล้ว จับบิดกลับเป็น Samoan Drop นี่ท่าประจำตระกูลเว้ยแล้ว กด โอ้กรรมการมันก็วิ่งเนอะ หนึ่ง สอง ไม่สามทนได้อีกโอ้โหเฮ้ยทำไมได้สองวะ เฮ้ยบาขอเหินหาวเอาโถฮะ Yokozuna ลุกขึ้นมาอีก เฮ้ยลุกขึ้นมาอีกเหรอมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เฉยอยู่จะวิ่งไป clothesline เอาล่วงคู่เลยอ่ามาเดี๋ยวขอเหินหาวหน่อยเหินหาวหน่อย เอาไอ้ตาฟูจิชวนคุยฮะ บอกเฮ้ยอย่ามายุ่งกับเรื่องครอบครัวมิสเตอร์ฟูจิบอกเฮ้ยนี่มัน เด็กในทีมฉันนะเว้ยเอออย่ายุ่งอย่ายุ่งฮะวันนี้ครอบครัวก็จะเคลียร์กันไม่เกี่ยวกับลุง โยโกซุนะรีฟื้นตัวเลยฮะนี่คราวนี้ เอาเชือดคอเอาเจคอบเฮ้ยเชือดคอเออเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเจอจับแก้กาบแก้กาบ แก้ไม่ให้แก้ฮะไม่ใส่ทำให้ตายหรอกลุงวิ่งไปจะเกี่ยวคอเออมาเดี๋ยวขอขึ้นเชือกก่อนมาอาจจะ springboard moonsault เออเป็นไงเป็นไงดูท่าผมซะก่อนอ่า ยังอีกอ่าอ่าเดี๋ยวก่อน มาอ่าอยู่เฉยมาขอเหินหาวโชว์โชว์โชว์สาวหน่อยอยู่เฉยมามามาขอใส่ท่าไม่ตาย moonsault เต็มเต็มเออมาปาอากลับโลกเซนโอไป หนึ่ง สองยังไม่สามโอ้โห อาทนไม่ตายผมได้ด้วยอะ ทนไม่ตายผมได้ด้วยอะเดี๋ยวก่อน แฟร์เดี๋ยวก่อนไอ้ฟูจิอะไรทั้งหนามานะฮะไอ้ฟูจิลุงลุงอย่ายุ่งให้มากจับลุงฟูจิยก ยกแล้วตอกเข้าไปเออสแลมลงไปมาเออจากการฟูจิไปแล้ว มา อัปปากโอ้ยโดนอัปปะคาร์ก่อนเจออัปปะคาร์โอ้เสียบกระเดือกล่วงนะฮะ แล้วก็จับกดเฉยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกือบแพ้เกือบแพ้โอ้โหฮะ เฮ้ยเฮ้ยตั้งตั้งจังหวะดีๆฮะ ตั้งสติดีๆฮะ ระวังโดนบันไซนะ ระวังโดนบันไซเดี๋ยวก่อน ค่อยๆลุกเออค่อยๆลุก Yokozuna บลุกอะไรนักหนาล่ะฮะแขนเนี่ยอย่าเอาไว้เลยจะไม่ต้องไหว้ ไม่ต้อง I love you solo มา โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จับเหวี่ยงอัด turnbuckle เราวิ่งไปปามโอ้ยอ้วกพอดีฮะ พ่อของ Jacob fatu นี่แซมฟาตูก็เป็น อดีตนักมวยปล้ำเหมือนกันนะเออ มานี่ จับแล้วก็กระแทกเออพ่อของเจแซมฟาตูเคยจับคู่กับฮากูนะฮากูก็เป็นพ่อของเจ้าพวกทองก้านะ มาตั้งหลักดีกระโดดปั๊มเออ ปั๊มแล้วจับโยก โยกก็สแลมเออโอ้ยหนักเหลือเกินเชือดคอมาอ่ะ มาลุกขึ้นมาอ่ะ อาเตะย้อนสอนอาไม่ยอมเหมือนกันโอ้โหวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เตะมา ทุบนั่นแตกคู่แล้วด้วยมาแมตช์นี้เดือดเหลือเกิน มาทีบเออ มาคุณมา มาจากการโชว์หน่อย superkick เออมาเดี๋ยวก่อน มาขึ้นเชือกมามามา เอาอาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาขอโชว์เหินไปหาก่อนมา อยู่เฉยนะกระโดดนี่ moonsault ไปเออกำลังกาเกลียวนะ Whipper in the Wind นี่ฮะนี่เป็นไง Samoan Werewolf นะ bloodline จงเจริญโอ้โหเจอเจริญฮะเจริญหัวให้ วิ่งไปปั๊มโอ้โหรถถังชนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกลิ้งหลบก่อนเดี๋ยวรถถังชนนะเฮ้ย โอ้ย เจอจับลากเข้ามาไอ้หนุ่มลากเข้ามาโหดนักเหรอไอ้หนุ่ม หืมมานี่ไอ้หนุ่มน้อยไอ้หนุ่มน้อยนี่ไอ้หนุ่มน้อยแก้ฮะหนุ่มน้อยผู้มีอนาคตไกล อนาคตไกลโชกก็ให้เอาแรกหมัด โยโกะก็ไม่ยอมมามา สอง อาหลานแลกหมัดกัน เจคอบก็ไม่ยอมเว้ยมาเอาโยโกะพลาดพลาดเหรอลุงพลาดเหรออาเออไม่รู้ลุงหรืออาเดี๋ยวก่อนเจอ เออเล่นกับก็ไปเออ นี่อะ superkick มาหมดเรื่องหมดราวโอ้โหไอ้ลุงฟูจิมันชวนคุยอีกแล้ว ว่าไงลุง อืมลุงบอกเอ้ยอย่าไปเยอะมากเลยเองเป็นหลานนะเฮ้ยบอกไม่เกี่ยววงการนี้ ลุงฟูจิอย่าไปยุ่งเรื่องของครอบครัวลุงฟูจิอย่ามายุ่งผมบอกแล้วเอออยากคุยกับผมมากนะใช่ไหมมา มานี่ลุงมา อยากขึ้นบนเวทีใช่ไหมไป ขึ้นไปบนเวทีเลยไปลุงไปอยากปล้ำนักใช่ไหมมาหืมอยากปล้ำนักใช่ไหมมากระโดด big splash ใส่ลุงฟูจิไปเออ มานี่จับใส่เป็น Samoan Drop อีกทีเออเอาลุงฟูจิโดนไล่แล้วมา มา ขอใส่ moonsault โดด moonsault ไม่ตายเออกดเอาลุงฟูจิ คุยกรรมการนะโดนกรรมการไล่ฮะลุงฟูจิเอ้ย หนึ่ง สอง สามลุงฟูจิโอ้ยกูแพ้โอ้โหทำอะไรไม่ถูกครับลุงฟูจิ เฮ้ยชนะเว้ยเฮ้ยเออมาฮะ อ่าผู้ชนะได้แก่ Samoa Werewolf Jacob Fatu เออนี่ฮะปราบ ต้นตระกูล samoa ไปได้นะให้รู้ว่าซามวนครั่งมันคือใครนี่ อ่านี่โอ้ยอย่างเหมือนนะตัวเนี้ยเนาะ อ่าก็ต้องรอดูต่อไปนะว่า Jacob Fatu กับเนื้อเรื่อง bloodline แล้วก็โซโลจะเป็นยังไงต่อนะก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนจบนะมีแมตช์ไหนน่าสนใจยังไงบอกกันได้เนอะยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันหน่อยนะอ่ะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ